สวัสดีค่ะ ชวนแหลงใต้กันแล้วค่ะ วันนี้ชวนแหลงคำว่าคำว่าน้อยน้อยคำว่าน้อยน้อยในภาษาใต้นะคะ เป็นเรื่องของการใช้เสียงค่ะ น้อยน้อยภาษาใต้แปลว่าเบาๆน้อยน้อยเบาๆค่ะ ตัวอย่างเช่น เฮ้ นี่พี่ตีน้องน้อยน้อยนี่ อย่าร้องตะ ก็มีความหมายว่า พี่ตีน้องเบาๆ น้องอย่าร้องนะคะ หรือตัวอย่างเช่น เฮ้ แล่งกันน้อยๆยิตตะ ฉันนี่อ่านหนังสือ ให้พูดกันเบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าดิฉันกำลังจะอ่านหนังสือค่ะ ถ้าชอบคลิปแหลงใต้พันนี้นะคะ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้บ้างนะคะ